วันนี้โกเหน่งมาวัดโบสถ์นะฮะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ พาลูกมาทำบุญวันเกิดนะครับ ดูปลานะฮะ
ยังมา
เห็นปลาไหมครับ อื
แป๊บนึง
ปลาเยอะแยะมากมายเลยเอาลูกตักให้ปลาเร็ว ตักให้ปลา
แม่หนูตักให้ก่อน
อ่านี่อ่ะ อืม นั่นเห็นไหมเห็นไหม
แย่งกัน
โอ้โหดูปลากินกันใหญ่เลย
หนูว่าบางตัวคงไม่ได้นะ
วันนี้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับนี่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 อันนี้ปลาอันนี้ลูกสาวจ้ะ นี่ลูกสาว ลูกสาวกำลังให้อาหารปลานะครับนู่น อย่าให้หล่นได้ลูกนู่นโอ้โห อืมเยอะแยะเลยปลา มีนกด้วยนกนกนก นี่นะฮะดูลูกสาวให้อาหารปลาอยู่นะครับ วันนี้โกนหนึ่งพาครอบครัวมาทำบุญที่วัดจ้า เอา เอานี่เอาลูกอ่ะ เอาหนูเอาลูก
เยอะมาก
เอาโยนตรงนี้บ้าง อันนี้อันนี้เป็นปลาตะเพียนเยอะ
นี่กำลังจะให้อาหาร
นะ
อู้เยอะมากเลย
อันนี้เป็นปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนไม่ได้กินแล้ว
เยอะมากเลยอ่ะดูดิปลาตะเพียน
ทั้งปลาตะเพียนปลาสวาย
ดูเขาแย่งกันนะคะเยอะเลย
กินกันมากมายไก่กองเลยนะครับโอ้โหอลังการมากเลย
โอ้โห
อยู่ที่วัด
เยอะมาก
วัดโบสถ์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับที่ปทุมธานีจ้ะ อำเภอสามโคกนะฮะ
แวะมาทำบุญกันได้นะคะ
นี่ นี่
แวะมาทำบุญกันได้โหเยอะมากเลยเนี่ย
เคยมาทำบุญกันได้เลยนะครับเยอะมากเลยครับ
โห
ช่วงโควิดเดลต้าระบาดนะฮะแต่อย่ามากันเยอะนะฮะ มามามากันพอประมาณนะฮะถ้ามาเยอะเชื้อโรคมันจะแพร่นะครับ โอ้โหดูนั่น ดูนั่นดูดูอือหือ อือหือมันอะไรกันน่ะสงสัยไม่พอแล้วมั้งสองถังเนี่ย เทไปเลยมั้งเนี่ย เทไปเลยมั้งแล้วไปเอามาถังหนึ่งไว้โอ้โห ไม่พอกันกินหรอกอย่างเงี้ย ไปเถอะ เทไว้เลยมั้งลูก เอามา โอ้โหเยอะเลย เอาตากใส่ลงไปใส่ลงไป
หนูขอวางนะ
ใส่ลงไปโอ้โหนั่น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 ดูเข้าไปโอ้โหไม่ต้องแยกกันลูก กินเข้าไปเอา
อ้าปากอ้าปาก
เออมา เร็วเร็วเร็วเอานกมั่งนกมั่งอ้านกนกก็ยังมาแจม <laughs> นกยังต้องมาแจมเลยนะกูดูฮะ อันนี้นี่เลยครับโอ้โหอลังการมากเลยนะครับ
ว้ายตกใจแม่
ดูนะครับอลังการนะฮะมีทั้งปลาตะเพียนปลาสวาย ปลาอะไรเนี่ยโอ้โหมากมายเลยฮะ
กลัวจะหมดแหละ
ที่วัดโบสถ์อำเภอสามโคกนะฮะวัดโบสถ์หลวงพ่อโต
หนูกลัวขว้างนี้ไปนะ
ดูนะครับเออดูบรรยากาศรอบด้านนะครับ
ต้องจับให้แน่น
โน่นฮะ โน่นอันนั้นพระองค์ใหญ่
อ่ะ
บรรยากาศร่มรื่นมากเลย
อ้าปากเอาไว้เดี๋ยวมามีป้อน
เข้ามาแล้วลมเย็นนะฮะบรรยากาศร่มรื่นนะครับไปดีๆนะครับ
อ้าปากอ้าปากเออ อ้าปาก น่ะไม่ทันค้นเพื่อน
โอ โอ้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 เนี่ย ช่วงนี้ดีนะฮะคนน้อย
อ้าปากอ้าปาก
เอออ้าปากหน่อย เอาเร็ว ตักเลยลูก <laughs> หัน หันคุณแม่กับคุณลูก หันคุณแม่กับคุณลูกอ่ะ เอาหวีผมเลยเออเอา เอาตักให้ปลาไปทำบุญไปลูกไป พรุ่งนี้วันเกิดเราแล้วจัดการซะ เอา พอแล้วเอาตักให้ปลาเลยแม่เด้เอาแม่ตักเร็ว ตักให้ปลา วันเกิดลูกเอา เร็ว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 เอา เอาเอาเอา เออนั่นโอ้โห ดู ว้าดูดู ดูเนี้ย ดูปลาดูปลา สาดจูมนั่นโอ้โห ดูดูบรรยากาศ นี่นะครับบรรยากาศวัดโบสถ์หลวงพ่อโตนะฮะอือหือดูปลานั่นอลังการมาก เห็นไหมครับโน่นดูปลาตะเพียน ดูนู่นนะครับ มันอลังการมากมาใส่กอง โอ้โหเห็นไหมครับ นี่นะครับโอ้ พอไหมเนี่ย นั่นน่ะซื้อที่ตรงศาลานะลูกนั่นน่ะซื้อที่สามปลานั่นมามาไปกับพ่อมาไป ไปเลยไปซื้อมาใหม่ลูก ซื้ออีกสองถังไว้ลูกมา นี่
น่าจะมาที่นี่บรรยากาศยังดีเลย
นี่นะครับเออ เออ ไปเรื่อยๆนะเดินไปซื้อ
ระวังกล้องร้อนอากาศมันหรอก
ใช่นี่มาถึงที่ซื้ออาหารปลาเนี่ยไปเอามาอีกสองถังไปลูกไป ไปสองถังไป
พูดยังไงเอาทำให้หนู
ซื้ออาหารปลาสองถังครับ นี่นะครับนี่นี่นี่เป็นอาหารปลาของวัดใช่ไหมฮะ ใช่ป่ะครับ นี่เป็นอาหารปลาของวัดทั้งนั้นเลยถังละ อาหารปลาถังละห้าสิบบาทนะครับ
หนังเจียว
มีขนมปังด้วยยี่สิบบาทจ้ะ นี่ยี่สิบบาทนะครับหยิบเลยลูก